นี่ฮาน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 มันอยู่ฮ่องกงเลยมันนะฮานฮานนะนะ
กล้องหน้ายังไงวะ อ่ะจับให้นะ จับหันมาทางพี่เด้อ เอาจับทางหลังแม่ หันมาทางหลัง หันเห็นคอยแล้วก็เห็นนั้นนำ
มันสิเห็นบ่
แล้วก็หมุนไปเรื่อยติ เห็นเออ เขาฮู้ว่ากูทำอะไร ฟ้าฟ้ามันสิส่งบ่ได้
คนกำลังผีบ้ากำลังเฮ็ดผีบ้า <laughs> บ่มีงานเฮ็ดนี่
เขาออกกำลังกาย ปิดมันสิส่งบ่ได้
เฮ็ดงานว่าเมื่อยมาเฮ็ดอันนี้ว่าบ่เมื่อย
ปิดมันสิส่งบ่ได้ก็ถ่ายวิดีโอ